สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการตรวจเยี่ยมศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนที่จังหวัดขอนแก่นกันนะครับรองประลัดนกสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กําลังใจกําลังพลจิตอาสาภาครัฐและจิตอาสาภาคประชาชนและเครือข่ายนักศึกษาอาชีวะที่ร่วมให้บริการประชาชนภายในศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์2566ที่จังหวัดขอนแก่น นายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสํานักงานจิตอาสาภาครัฐสํานักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กําลังใจกําลังพลจิตอาสาภาครัฐและจิตอาสาภาคประชาชนและเครือข่ายและเครือข่ายอาชีวศึกษาที่ร่วมให้บริการประชาชนภายในศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนเทศกาลสงกรานต์2566ที่บริเวณประตูเมืองหน้าสวนสาธารณะประตูเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยสำนักงานประลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานจิตอาสาภาคร,รัฐกระทรวงมหาดไทยกลุ่มส่งเสริมการปกครองท้องถิน่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาได้บริการสนับสนุนกำลังพลจิตอาสาภาครัฐจิตอาสาพระราชทานจิตอาสาภาคประชาชนและเครือข่ายนักศึกษาอาชีวะให้บริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ณนะจุดให้บริการของหน่วยงานจุดตั้งด่านชุมชนด่านตรวจและสถานที่ตั้งกิจกรรมอาชีวะช่วยประชาชน ระหว่างวันที่11ถึง17เมษายน2566จำนวน78จุดทั่วประเทศอีกทางเพื่อให้นักศึกษานําความรู้และทักษะทางช่างยนต์มาใช้แก้ปัญหาข้อขัดข้องเกี่ยวกับยานพาหนะรถยนต์รถจักรยานยนต์ให้กับประชาชนเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดจากการสัญจรบนท้องถนนช่วงริ่งดว่วนจุดลดอุบัติเหตุและการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินในช่วงเทศกาลและฝึกความอดทนเสียสละมีจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนและสังคม ทางด้านรองปลัดสนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าในการตรวจเยี่ยมกิจกรรมอาชีวะช่วยประชาชนได้รับความร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆในจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างดีค่ะในการดูแลส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยานพาหนะการเดินทางตรวจรถเช็คสภาพเบื้องต้นเพื่อให้เดินทางด้วยความปลอดภัยรวมถึงนักศึกษาค่ะที่มีความรู้ในด้านสายอาชีพช่างยนต์ก็มีหน้าที่ให้คําแนะนําผู้ที่สัญจรไปมาและก็ประชาชนสามารถแวะมาพักดื่ม น้ำนะคะหรือว่าดื่มกาแฟนะคะก่อนที่จะเดินทางต่อค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านรองประลัดสานักนายกรัฐมนตรีกันค่ะครับการลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่นในวันนี้เนี่ยนะครับก็มาตรวจเยี่ยมกิจกรรมอาชีวะจิตอาสาร่วมกับส่วนราชการต่างๆในจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งก็เป็นอาชีวะจิตอาสาที่ดูแลพี่น้องประชาชนาในระหว่างเทศกาลการเดินทางไปมานะครับมีการ ดูแลช่วยเหลือเรื่องการเรื่องยานยนต์ต่างๆที่ใช้เป็นพาหนะเดินทางนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเนี่ยทางศูนย์ก็จะเข้าไปดูแลนะครับช่วยซ่อมรถยนต์เวลารถยนต์มีปัญหาหรือถ้ารถยนต์ไม่มีปัญหาเนี่ยถ้าต้องการจะเดินทางไกลเนี่ยก็จะมีการตรวจรถก่อนใช้นะเพื่อจะที่จะให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ได้รับวามรมมือ สลากค่ะเพิ่มในการวิทยาลายัยการอาชีพกระนวนกล่าวว่าในฐานะสถาบันการศึกษานะคะก็ได้มีส่วนร่วมให้ความช่วยเหลือประชาชนในการเดินทางในช่วงของเทศกาลสงกรานต์โดยให้บริการที่ศูนย์อาชีวะช่วยประชาชนหรือมีเหตุฉุกเฉินทางเราก็จะออกไปให้บริการตรวจซ่อมนอกสถานที่ค่ะเพื่อช่วยเหลือประชาชนในการเดินทางแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายด้วยค่ะไปฟังเสียงท่านเพิ่มในการกันค่ะเราจะบริการประชาชนที่ได้รับ นะครับผลกระทบในห่วงที่ในการเดินทางเราก็จะบริการไม่ว่าจะเป็นทั้งเข้ามาบริการในที่ศูนย์เราหรือว่ามีเหตุที่เราต้องไปบริการตามจุดก็เหมือนเมื่อกี้นี่ก็มีผู้บริการท่านหนึ่งบอกรถเสียนะครับก็ทีมงานเราก็จัดออกไปตรวจสอบให้แล้วก็กำลังซ่อมให้ซ่อมนอ,น,อนอกสถานที่นะครับอันนี้คือ เราก็เอาปฏิบัติตามนโยบายของท่านเลขาของสำนักง,งานคณะกรรมการการอาชีวะกานะครับคือเราต้องช่วยประชาชนนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง จุดสำคัญนะคะในการออกมาบริการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะคะเพราะว่าก็จะมีการเดินทางเยอะนะคะใช้รถรใช้ถนนกันเยอะนะคะในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทางอาชีวะมากๆเลยนะคะที่จัดนักศึกษานะคะมาช่วยซ่อมรถมาช่วยดูแลบริการให้ในช่วงนี้ด้วยนะคะ